เริ่มมาสวดมนต์เราก็เฮ้ยเริ่มสวดมนต์สั้นๆไม่ถึงสิบนาทีหรอกรเออแรกๆอ่ะเดือนแรกอ่ะแบบสั้นๆแต่เราก็ดีใจอ่ะทุกคนเราก็เริ่มดีใจอ่ะคุณ<ว>รู้เป่มมาว่าอีกทีการที่สวดทางแรกพี่เลยนะไม่ใช่สวดแบบบูชาพระตนตทรยัยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะไม่ได้สวดแบบนั้นเลยนะไม่รู้ว่าจะสวดยังไงไม่รู้หรอกว่าสมุดพระเป็นยังไงพี่จะเริ่มคือคาถาอะไรก็ได้ที่ทําให้รวยคาถาอะไรทีเออคาถาอะไรก็ได้ที่ทําให้แบบยืนยงคงกระพันมี ไม่ตามหานิยมเอาหมดทุนแต่ว่าดีไหมดีก็คือความชอบเป็นความชอบก็เลยเริ่มจากสวดเริ่มจากสวดคาถาไม่ได้ไม่ได้สวดบูชาพระพุทธเจ้าตรลึกๆมาพี่พอก็เลยบอกว่าพี่มันต้องอย่างนะแล้วก็จะมีสมุดพับเยอะมากจะมีสมุดจะมีบทสวดพับอยู่อยู่อันแรกเล่มแรกเลยที่เอามาให้เป็นสีฟ้าทุกคนรู้ดีถ้าใครได้เข้าอันนั้นนะเป็นสีฟ้านั่นแหละ พี่เริ่มตั้งแต่วันนั้นเลยตั้งแต่ครั้งนั้นเลยที่มีทิฏฐิลาทันทิลามันติลาโลทิลาขัลลาลาทุติลาเอเตนนี่คือหัวใจเขาเลยนะหัวใจเป็นหัวใจของะพุทธเจ้าใครไม่ท่องไปท่องนะทิฏฐิลาชันทิลาพอเราสวดเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเริ่มสวดเสร็จเฮ้ยเรามีความปีติเรามีความอินคุณรู้ไหมว่าตรงนั้นแหละเนี่ยพูดไปก็ควรู้ไปถึงเวลาใครที่มีความรู้สึกตรงเนี้ยก็เหมือนกับน้องๆที่ไม่เคยสวดมนต์เลยแล้วตอนนี้ทําได้ดีกว่พี่ ทำได้ดีกว่าพวกพี่อีกก็มีนะครับมีพระเต็มหิ้งเมื่อก่อนไม่สนใจหมายถึงว่าน้องๆในแบรนด์เนี่ยนะตอนเนี้ยที่ไม่เคยสวดมนต์เลยอะ่ะนแะตอนเนี้ใจพระพุทธเจ้าอ่าถูกต้องก็งคือสวดสวดได้ดีมากแล้วแล้วตอนเนี้ห้องเรามีห้องสวดมนต์ด้วยก็อ,อนุโมทนาสาธุด้วยครับคราวนี้ยทําให้ทําให้พี่เนี่ยเฮ้ยมันต้องสวดแบบนี้นะต้องต้องสวดเป็นลําดับลําดับลําดับลำดับนี้นะแล้วคาถาที่พี่ได้สวด ต่อแรกๆนะที่แบบว่าบทสวดอะไรคะแม่อะไรปรลิศสักอย่างเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พิมไปให้นะเดี๋ยวจะให้เลขาพิมไปให้ก็ได้พี่แหลาใครใครใครรู้ใครรู้พิมไหม่ะเลขาโบเลขาโบพิมไม่ด้วยเรารู้แค่มาเป็นบทหัวใจของพระพุทธเจ้าเล่มสีฟ้าเขาเมื่อตอนนี้ในในแผ่นพับก็มีในแผ่นพับมีไหม ทิธิลามันทิลามันทิลาโลคิลาคัลลาลาทุบิลาเอเตนะสัจจวัเจวเนจนะสโซติเมโหตุสปทาใครคิดร้ายขอให้พ่ายแพ้ไปหอกปราบปืนไฟอย่าแพผ่พานเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์เรืองลิกา้ลกาลูกาเบาคลายหายขาดรอดพ้นโรคร้ายในจัก,กรวาลเครื่องพัฒนาการหลุดทันทีด้วยอำนาจแห่งสัจจวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อเทินสามสามรอบนะคะสามรอบทั้งทิธิลามันทิลาคือคือสามรอบนี้คือเป็นบาลีกับแปลอย่างเงี้ยค่ะอสามรอบเลยนะคะ ท่องทุกวันทุกวันอ๋อไม่มีในแผนพับไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปลงให้เลขาโบเลยค่ะโบลุยวให้เลขาโบลงลงชื่อไปให้ในแผนพับไม่มีเนาะครูค้าอยากได้บทสวดค่ะนะคะพี่จิ๋มบอกจริงๆในแผนพับเรามีเกือบครบเนาะแต่ว่าครูกับบอสเราสวดเกินแผนพับไปอีกไปอีกหลายบทแล้วนะคะ แต่ว่าแผ่นพับนี่คือยืนพื้นเลยนะคะใครที่ไม่เคยสวดนะเริ่มจากแผ่นพับแล้วชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคือครูอะไม่กล้าการันตีหรอกนะเพราะว่าครูไม่ใช่เป็นผู้รู้แต่ว่าครูเป็นผู้ทำเข้าใจไหมคือการสวดมนเนี่ยมันเริ่มจากการที่พาครูมามูนี่แหละทุกคนเพราะครูมูไม่เป็นครูไม่รู้เรื่องอพระอะไรเลยแม้แบบไม่รู้เรื่องนางแม่นางกว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยออขอยงขยายามคาว่าสวดแล้วค่ะ <c oughs> สวดแล้วชีวิตจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้ค่ะ ท่องตามแม่มานานมากแล้วอ่าบทนี้ดีมากคือจริงๆอะค่ะครูบาอาจารย์บอกว่าบทเนี้ยค่ะเป็นบทตรไอเป็นบ,นบทที่ครอบจัก,กรวาล mm hmm. ก็คืออ่าถ้าใครที่สวดบทนี้ได้นะคะสมมุติว่าคุณลืมสวดบทไหนก็ตามแต่บทเนี้ยคุณสวดได้แล้วเฮ้ยวันนี้ยุ่งมากเลยไม่ได้สวดมนต์แล้วเราอ่ะมีกิจเนี้ยที่ไม่สามารถมานั่งพนมมือได้เราสามารถสวดบทนี้ในใจได้เลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าคือการเคารพนอบน้อมบูชาแล้วนําสิ่งดีเข้าสู่ตนนั่นหมายความว่าเพศภัยใดๆก็จะไม่แทวพานความจนก็จะไม่มาสู่เราความทุกข์ก็จะไม่มาสู่เรามันจะคลายอะคะ่ะประมาณนี้ก็จะท่องแบบบทนี้ค่ะจะไม่มีพลาดเลยก็คือสามจบนะคะทิศทิลามันจะขึ้นด้วยทิศทิรานะคะ